เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินที่ได้มาจากอาชญากรรมเนี่ยมันกลายมาเป็นบ้านหรูรถสปอร์ตหรือว่าธุรกิจที่ดูถูกกฎหมายเป๊ะๆได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่เรียกว่าการฟอกเงินครับ เราจะมาตามรอยเส้นทางเงินสีเทาๆ ที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ดูขาวสะอาดกัน เอ๊ะ มันน่าแปลกใจใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะเคยเห็นนะ บริษัทที่ดูเงียบๆ ไม่ค่อยมีลูกค้าเลย แต่เจ้าของกลับรวยเป็นร้อยล้าน หรือบางคนที่ดูฐานะดีดีๆเกินกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองไปมาก ไอ้ความย้อนแย้งที่มันน่าสงสัยแบบนี้นั่นแหละครับ ที่มักจะมีเงินสีเทาเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย การฟอกเงินหรือ money laundering เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือกระบวนการซักเงินสกปรกให้ขาวสะอาดนั่นแหละครับ เพื่อให้เงินก้อนนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้จ่ายได้อย่างเปิดเผย โดยไม่มีใครมาสงสัยที่มาที่ไปของมันได้ ทีนี้พอรู้แล้วว่ามันคืออะไรคำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาทำกันยังไง กระบวนการที่เหมือนเล่นแร่แปรธาตุนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนหลักๆ ที่อาชญากรใช้ในการเปลี่ยนโฉมเงินสกปรกครับ และนี่คือภาพรวมของทั้ง สาม ขั้นตอนครับ หนึ่ง คือ การนำเงินเข้าระบบหรือ placement อันนี้คือด่านแรกที่เสี่ยงที่สุดเลย คือทำยังไงก็ได้ให้เงินสดสกปรกเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในระบบการเงินให้ได้ก่อน สอง คือ การอำพรางร่องรอยหรือ layering พอเงินเข้าระบบแล้วก็สร้างธุรกรรมซับซ้อนซ่อนเงื่อนเข้าไปอีก เพื่อตัดขาดเงินจากแหล่งที่มา และสุดท้าย การนำเงินกลับมาใช้หรือ integration ขั้นตอนนี้คือเงินที่สะอาดแล้ว จะถูกเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมายครับ ในด่านแรกนี้นะครับ ความท้าทายที่สุดเลยก็คือ จะเอาเงินสดก้อนใหญ่มาคือมาเนี่ยเข้าสู่ระบบการเงินได้ยังไง วิธีการก็มีสารพัดเลยครับ ตั้งแต่เอาไปซื้อของแพงๆ ที่รับเงินสดได้ง่าย ๆ ไปจนถึงวิธีที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือการใช้เครือข่ายบัญชีม้า ซึ่งก็คือการจ้างคนทั่วไปให้เปิดบัญชี แล้วก็ทยอยเอาเงินไปฝากทีละนิดนิดๆเพื่อไม่ให้ธนาคารจับได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือ การทำให้เงินก้อนใหญ่มันแตกเป็นเสี่ยงๆกระจายออกไปให้ได้มากที่สุดครับ เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างความสับสนให้กับเส้นทางการเงินตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงที่สุด แต่ก็จำเป็นต้องทำครับ มาถึงขั้นตอนที่ สอง พอเงินเข้าระบบได้ปุ๊บ ก็ถึงคิวของการสร้างเขาวงกตทางการเงินแล้วล่ะครับ เป้าหมายหลักในขั้นตอนนี้คือสร้างความยุ่งเหยิงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนเส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงในภาพนี้เลย มีการโอนเงินต่อไปยังบัญชีม้าอีกเป็น สิบ สิบ ทอด โอนข้ามประเทศไปมา หรือแม้กระทั่งสร้างการซื้อขายตอมปลอมขึ้นมาทำให้การตามรอยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายครับ เมื่อมั่นใจแล้วว่าเส้นทางมันยุ่งเหยิงจนไม่มีใครตามรอยได้ เงินก้อนนั้นก็จะถูกนำกลับมาแปลงร่างเป็นสินทรัพย์ที่ดูถูกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน รถหรู หรือแม้แต่การไปเทคโอเวอร์บริษัทอื่น พอสินทรัพย์พวกนี้มันสร้างรายได้ขึ้นมา เช่น ค่าเช่าหรือเงินปันผล เงินนั้นก็จะกลายเป็นเงินสะอาดโดยสมบูรณ์ครับ โอเค เราเห็นวิธีการกันไปแล้วนะครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูผลกระทบของการฟอกเงินกันครับ และจะได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบถึงทุกคนในสังคมจริง ๆ ผลกระทบที่เห็นชัดที่สุดเลย แล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆด้วย ก็คือมันทำให้ระบบเศรษฐกิจมันบิดเบี้ยวไปครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอมีเงินสกปรกจำนวนมากมาไล่ซื้อบ้านหรือที่ดินแบบไม่เกี่ยงราคา ราคาของสินทรัพย์พวกนี้ก็จะพุ่งสูงขึ้นแบบผิดธรรมชาติทำให้คนทั่วไปที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ต้องซื้อของแพงขึ้นโดยใช่เหตุครับ และนี่คืออีกหนึ่งผลกระทบที่ร้ายแรงมากครับ ลองดูการเปรียบเทียบในภาพนี้สิครับ ธุรกิจที่ใช้เงินสกปรกเนี่ยเขาไม่ได้สนเรื่องกำไรขาดทุนอยู่แล้ว เป้าหมายคือการฟอกเงิน เพราะฉะนั้นเขาสามารถตั้งราคาขายที่ต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อฆ่าคู่แข่งให้ตายได้เลย นี่แหละครับคือการทำลายการแข่งขันที่เป็นธรรม แล้วก็ทำให้ธุรกิจที่เขาทำมาหากินสุจริตต้องล้มหายตายจากไป แล้วความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อยๆ ในระดับประเทศเลย รัฐก็เก็บภาษีได้น้อยลง ต้องเสียงบประมาณมหาศาลไปกับการไล่จับ ชื่อเสียงของประเทศก็เสียหายจนนักลงทุนกับนักท่องเที่ยวหายไปหมด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ประชาชนอย่างเราๆนี่แหละครับ อาจตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมต้นทางที่สร้างเงินสกปรกเหล่านี้มาตั้งแต่แรก รู้ว่ามันเลวร้ายขนาดนี้ แต่ทำไมล่ะทำไมการจะปราบปรามการฟอกเงินมันถึงได้ยากเย็นนัก เรามาดูกันครับว่าความท้าทายหลักๆ มันมีอะไรบ้าง อุปสรรคใหญ่เลยก็คืออาชญากรรมพวกนี้มันเป็นองค์กรข้ามชาติครับทำให้การประสานงานระหว่างประเทศมันทั้งช้า แล้วก็มีข้อจำกัดทางกฎหมายเต็มไปหมด แต่ปัจจัยที่เรียกว่าเลวร้ายที่สุด คือการคอร์รัปชันในประเทศเองนี่แหละครับ พอมีเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักการเมืองเข้ามาเอี่ยวด้วยเนี่ย การปราบปรามก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แถมอาชญากรยังอาจจะได้ข้อมูลวงในทำให้หนีไปได้อย่างลอยนวลอีกด้วย คำพูดเนี้ยผมว่ามันสรุปแก่นของปัญหาได้ดีมากเลยครับ ความมั่นคงทางการเมือง ความโปร่งใสของภาครัฐเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับประสิทธิภาพในการต่อสู้กับอาชญากรรมทางการเงิน ถ้าการเมืองอ่อนแอเมื่อไหร่ ก็ยากครับที่จะปราบปรามเรื่องพวกนี้ได้อย่างจริงจัง และสุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าเส้นทางของเงินมันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนแค่ไหนนะครับ แต่เอาเข้าจริง ๆ มันก็ไม่ใช่ว่าจะตามรอยไม่ได้เลยคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ สังคมของเราเนี่ยพร้อมที่จะสร้างความมุ่งมั่นทางการเมือง และเจตจำนงร่วมกันที่มันแข็งแกร่งพอ ที่จะชำระล้างปัญหานี้ให้หมดไปอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง